ฟังแล้วก็คิดกันด้วยนะผมว่าเขาสมควรชิงแชมป์ 145 ปอนด์ไม่ต้องรอใครแล้ว
ว่าจะไม่ทำคลิปเกี่ยวกับมวยเลยนะแต่ก็อดไม่ได้ มวยวัน Fight Night เมื่อวานเนี้ยที่ผ่านมา คือวันเสาร์ ที่ 3 สิงหาคม 2567 ดูการต่อยของนาบิลแล้ว นาบิลอานาน ไม่จำเป็นต้องผ่านน้องโอไม่จำเป็นต้องผ่านมวยตัวไหนๆเลยเสมาเพชรเอยอะไรเลยไม่จำเป็นแล้วครับ ชนะโลโบได้แบบสวยงามขนาดนี้ผมบอกตรงนะ สมควรชิงแชมป์เลยครับผม ชิงแชมป์145 ปอนด์ ผมมั่นใจว่าได้แล้วแน่นอนได้ 100% น่ะ ได้แน่นอนได้แชมป์แน่นอน แล้วก็ขยับรุ่นไปพอได้แชมป์เสร็จปุ๊บก็ต่อย 2-3 ไฟต์รักษาเข็มขัดไว้ 2-3 ไฟต์เสร็จปุ๊บก็ ปล่อยเขาขึ้นไปต่อย155ก็ชิงแชมป์ผมก็ว่าได้อีกแหละ ได้เสร็จก็ปล่อย 2-3 ไฟต์แล้วก็พอ155พอแล้วจบ ก็ไปต่อย165รุ่นสินสมุทร โอเคน่าจะสิ้นสุด165น่าจะโตได้แค่นั้นน่าจะประมาณนั้น ต่อย165รักษาแชมป์ไว้สัก ปี2ปี3ปีอะไรเนี่ย แล้วก็แฝนนวมไปแบบโก้หรูเลย สบายๆแบบเป็นแชมป์ไร้เทียมทาน แห่งโลกโอเคนะครับ อย่าไปโทษเขานะครับผมเขาสูงใหญ่ก็จริง เขาสูง เขาผิดตรงไหนอ่ะเขาสูงแต่เขาก็ไม่ได้ใหญ่อะไรเขาก็ น้ำหนักเดียวกันที่ต่อยก็คือต่อยน้ำหนักเดียวกันนะครับผม เขาก็มีจุดบอดเหมือนกันแต่ว่าคนต่อยเขาอ่ะจะหาจุดบอดเจอหรือเปล่า หาไม่เจอเองแล้วก็ไปโทษเขาไม่ได้นะครับผมบอกตรงนะ อย่าไป ว่าเขาโกงว่าเขาอะไรดิผมไม่เห็นด้วยเลยผมบอกตรงนะ เปิดใจกันบ้างนะครับผมเขาสูง เขามีความสามารถแล้วเขาสูงเป็นมวยเขาไม่ใช่สูงไม่เป็นมวยครับผม ลองให้สูงถ้าเสาไฟฟ้ามาไม่เป็นมวยอ่ะ ก็เท่านั้นแหละครับ คุณดูคลิปไหมฝรั่งตัวใหญ่เยอะแยะทั้งสูงทั้งใหญ่อ่ะโดนคนไทยเตะบัวขาวเตะหงายท้องมากลิ้งมากี่คนแล้ว ทั้งสูงทั้งใหญ่ทำไมแพ้ได้อ่ะ <laughs> คิดด้วยนะ